น้องเดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
สร้างความครับ
สร้างคอมจังหวัดอุดรเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้หน้าตาคล้ายกันจังเลยเป็นแฝดไหมครับเนี่ย
เป็นครับ
เป็นแฝดกัน
ครับ
ใครเป็นพี่
ผมครับ
วันนี้เป็นพี่
ครับ
คนออกก่อนจะเป็นพี่ใช่ไหมหรือออกหลัง ออกหลังจะเป็นพี่เหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ปกติน่าจะออกก่อนเป็นพี่เนาะใช่ไหมครับ อันนี้เลือกสมัครพลทหารออนไลน์มาทั้งสองคนใช่ไหมครับเหตุผลที่ทำให้เราเลือกสมัครพลทหารออนไลน์มาเพราะอะไร
ชอบครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราด้วยครับเพราะว่าก็แบบอยากแบบอนาคตก็แบบอยากเป็นทหารด้วยก็อยากต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
คือของเราเนี่ยมีความฝันอยู่แล้วว่าอยากต่อยอดเป็นนักเรียนในสิบเรียนร้อยในอนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่คือน้องจบอะไรมา
จบม.3 ครับ
จบม.3 ทั้งสองคนเลยไหม จบม.3 ทั้งสองน้องมาถูกทางแล้วนะครับก็คือถ้าน้องเข้าไปเป็นพลทหารเนี่ยจะได้รับการศึกษาสูงขึ้นหนึ่งระดับน้องจบม.3 น้องไปเป็นพลทหาร2 ปีนะครับ
ครับผม
อยู่ในค่ายจะมีให้ศึกษาต่อคือเรียนกศน
ครับ
นะครับ2 ปีก่อนปลดประจำการเนี่ยคือเป็นพลทหารปีกว่าก่อนปลดนะครับเราจะได้รับคุณวุฒิม.6 นะครับ
ครับ
ไม่ต้องรอให้จบคือเราสามารถขอใบรับรองจากสถานศึกษานะครับเพื่อมาใช้สมัครสอบนักเรียนสิบได้นะครับก่อนปลดสอบได้เลยนะครับ